สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Random เป็นพลังสัญญาณแรงดึงดูดปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ สัญญาณนี้น่าจะเป็นของรางวัลพิเศษนะคะ เป็นของขวัญพิเศษจากซานต้านะคะ ที่จะมอบให้คุณ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันเลยว่าผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ สัญญาณของขวัญพิเศษจากซานต้านะคะ ที่เกี่ยวข้องกับปาฏิหาริย์แห่งรักจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอสัญญาณทิศทางปาฏิหาริย์แห่งรักนะคะสำหรับคุณนะ มาแล้ว โอ้โห ติ๊กต็อก สัญญาณน่ารักมากเลย ว้าวมาก บอกว่านับถอยหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้นะคะ ซานต้าจะมอบของขวัญพิเศษให้คุณนะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะ ใกล้ถึงเวลาแล้วด้วยนะคะ พลังงานบอกว่าเขาดาวได้เลยนะคะ นับถอยหลังได้เลย เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอสิ่งนี้ ว้าว Breathe สัญญาณสวยมาก อะไรที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะ ออกมายืนยัน สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาแล้ว และนี่เป็นพลังสัญญาณของแรงดึงดูด Miracle สัญญาณสวยมากเลย ขออีกใบ โอ้โห Chaos and Conflict อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่เป็นความคลุมเครือนะคะ จะคลี่คลายนะ จะคลี่คลายและความจริงจะเปิดเผยนะคะ สัญญาณตัวเลขที่ขึ้นมาเยอะเลยคือเลข 3 นะ เป็นเลขของความรักคนรักนะคะ เป็นสัญญาณที่คุณจะได้รับคำตอบนะคะ จากสิ่งที่คุณถามหา สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอธิษฐานจิตไว้นะ พลังงานออกมาสวยมากเลยนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอเปิดสัญญาณจาก Lovers Oracle นะคะ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้นะคะ มาแล้ว โอ้โห Sexual Union นะคะ สัญญาณออกมาว่าคุณจะค้นพบรักแท้คู่แท้ของคุณ คนที่เป็นคู่แท้ เป็นลักษณะของ Eternal Soul นะคะ คือจิตวิญญาณที่เป็นคู่แท้อมตะนิรันดร์กาลนะคะ คุณจะค้นพบสิ่งนี้ แสดงว่าเร็วๆนี้นะคะ คู่แท้รักแท้ของคุณจะเข้ามาในชีวิต เป็นลักษณะของจิตวิญญาณที่โหยหากัน แล้วก็เพรียกหากัน จะมาพบเจอกันนะคะ จะมาลงเอยกัน สัญญาณนี้ออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้จะลึกซึ้งมากๆ แรงปรารถนาของหัวใจนะคะ เหมือนเคมีดึงดูดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาด้วยนะ จะเป็นคู่ที่แบบ spark เลยนะ พอเจอนะคะ อีกใบ Passion ว้าว ออกมายืนยัน แรงปรารถนาของหัวใจนะคะ จะปรากฏขึ้นมาเหมือนเป็นแรงแม่เหล็กอะไรบางอย่างนะคะ ที่ล้อมรอบตัวคุณและตัวเขา เมื่อคุณได้มาเจอกัน สิ่งนี้จะเป็นของขวัญของรางวัลให้คุณนะคะ จะเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตรักของคุณนะ ขออีกใบนะคะ ใบนี้ขึ้นมา โอ้โห Twin Flame คู่ Twin Flame ออกมาจริงจังมากนะคะ ช่วงนี้ คู่ที่มีจิตวิญญาณเป็นครึ่งหนึ่งของกันและกันถึงเวลาแล้ว ที่จะมาหลอมรวมกันนะคะ จะมาครองคู่กัน จะมาเจอกัน นี่คือปาฏิหาริย์รักของคุณนะ เป็นพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ แล้วก็ลุงซันต้าจะนำของขวัญพิเศษนี้มาให้นะ พลังสวยมากๆนะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าในบางคู่เนี่ย คุณอาจจะได้ฉลองคริสต์มาสด้วยกันนะคะ คุณน่าจะได้เจอกันในช่วงเทศกาลสำคัญนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้ว ติ๊กต็อกขึ้นมาเนี่ย หมายความว่าเวลาเนี่ยนับถอยหลังได้เลยนะคะ แสดงว่าใกล้มากๆนะ เลข 3 ขึ้นมาเยอะมากด้วย อาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณและตัวเขาได้นะคะ ทั้งเรื่องของวันที่เวลาเดือนนะคะ คราวนี้ผู้อ่านอยากจะขอเปิดสัญญาณของตัวคุณนะคะ ผู้ที่เข้าชมให้คลิปนี้ ขอดูสัญญาณของตัวคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้นะคะ จะนำอะไรเข้ามาในชีวิตคุณบ้างนะ ขอดูสัญญาณตัวคุณนะคะ มาแล้ว โอ้โห 7 เหรียญ สิ่งที่รอคอยจะเข้ามาในชีวิตคุณ อะไรที่คุณรอคอยนะคะ บอกเลยว่าจะมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างสวยงาม เหมือนคุณกำลังปลูกต้นรักหรือปลูกชีวิตนะคะ ชีวิตใหม่ ความรักใหม่ หรือการได้ครองคู่กัน สิ่งที่คุณรอคอยนะ จะประสบความสำเร็จนะคะ พลังสวยมากเลย สัญญาณ 8 ดาบ ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าตัวคุณกับตัวเขานะคะ คนที่เป็นคู่ Twin Flame ของคุณเนี่ย คุณกับเขาอาจจะมีการปิดกั้นปิดบล็อกกันอยู่ หรือว่าอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ มองไม่เห็นกันอย่างเงี้ยนะ และรอคอยนะคะ รอคอยที่จะลงเอยก็ได้ หรือรอคอยที่จะได้เจอกันได้พบกันนะ สองเหรียญ คุณน่าจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ พยายามจะจัดการตัวเองนะคะ ให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะ มีพลังงานบวกมากขึ้นด้วยนะคะ โอ้โห สองถ้วยขึ้นมา สัญญาณเนี่ยมีแรงดึงดูดนะคะ มีแรงดึงดูดคู่ soulmate twin flame นะ พลังงานเนี่ยขึ้นมาทั้ง soulmate และ twin flame เลยนะคะ คุณมีแรงดึงดูดทั้ง twin flame แล้วก็คู่ soulmate เข้ามาในชีวิตนะคะ เหมือนคุณสามารถเลือกได้ คุณสามารถที่จะจัดการได้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่หลายๆคนเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วต้องมีการตัดสินใจหรือว่าต้องเปิดใจพูดคุยอยู่ก็ได้นะคะ ยังไม่ฟันธงชัดเจนก็ได้ ยังไงก็ตามสัญญาณออกมาแล้วว่าเร็วๆนี้คุณจะลงเอยกับใครคนหนึ่งนะคะ หนึ่งในคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ เป็นปาฏิหาริย์รักที่จะรักกันมากๆด้วยนะคะ สี่เหรียญออกมายืนยันจะเป็นคนที่หวงมากนะคะ รักมากหวงมาก เมื่อเจอกันแล้วก็จะไม่ปล่อยกันไป สัญญาณเนี่ยจะพบเจอคู่แท้ที่จริงจังนะคะ จริงใจ ผู้อ่านอยากขอสัญญาณของเขาคนนั้นนะคะ คนที่จะนำปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตคุณนะ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ขอดูสัญญาณเขาคนนั้นนะคะ คนที่จะเป็นปาฏิหาริย์รักของคุณนะ ออกมายืนยันว่าถ้าไม่ใช่ twin flame ก็ต้องเป็นคู่ soulmate ของคุณนี่แหละนะ ที่จะทำให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นนะคะ โอ้โห เก้าดาบ เป็นคนที่คิดถึงกัน เป็นคนที่รอคอยกันและคิดถึงกันนะคะ ใครที่รอคอยกันอยู่ คิดถึงกันอยู่นะ ยิ่งกลางคืนนะคะ นอนไม่หลับเนาะ <laughs> สัญญาณอัศวินถือถ้วย เขาคนนั้นเนี่ย คิดที่จะเดินทางมาพบเจอกันแล้วนำถ้วยความรักมาให้ มีสัญญาณของการขอแต่งงาน ขอความรักปรากฏขึ้นด้วยนะคะ คนที่อยากจะมาสารภาพรักต่อกัน อยากบอกรักกัน สัญญาณ8เหรียญ เป็นคนที่พยายามอย่างมากเลยนะคะ พยายามที่จะจัดการตัวเอง พัฒนาตัวเองให้มั่งคั่งมั่นคง เพื่อที่จะพร้อมเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาคนนี้ Justice จังหวะเวลานี้น่าจะเป็นจังหวะเวลาที่โชคชะตาได้กำหนดแล้วนะคะ มาเป็นของขวัญพิเศษให้กับคุณนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมคนที่ใช่นะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะ จะเข้ามาในชีวิตคุณ สัญญาณราชินีถือดาบนะคะ มั่นใจมั่นคงมุ่งมั่นมากๆ เมื่อเขาตั้งใจแล้วพบเจอคุณแล้ว คุณคือเป้าหมายเลยนะคะ สัญญาณคนคนนี้มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะ คุณอาจจะเดินทางไปพบเจอเขาหรือเขาเดินทางมาพบเจอคุณก็ได้นะคะ พลังสัญญาณเนี่ยมีลักษณะของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อาจจะนัดหมายเจอกันนะคะ โอ้โห สัญญาณ3ถ้วยออกมายืนยัน สัญญาณการออกเดทนะคะ การไปเลี้ยงฉลอง การได้พบเจอกัน คุณกับเขา จะมีช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะคะ พรจากคริสต์มาสเนี่ย จะนำสิ่งดีเข้ามาในชีวิตคุณ จะนำคู่คนที่ใช่เข้ามา คนที่จะรักกัน เจอกันแล้วน่าจะแบบปิ๊งปังเลยนะคะ เป็นเดอะซันเลยนะ ใช่เลย มีความสุขสดใสมากๆ เมื่อเจอกันชีวิตจะไบรท์มากเลยนะคะ คุณจะมองเห็นทิศทางชีวิตอย่างชัดเจนมากขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างชาติก็ได้นะ อาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันกับคุณก็ได้นะ ราชินีถือเหรียญ เขาคนนี้รอคอยที่จะเจอกันกับคุณ หลังจากเจอคุณแล้วเนี่ย ชีวิตของเขาจะไบรท์มากเลย เขามองทิศทางในชีวิตชัดเจนมากขึ้น ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เนี่ย เจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่เขารู้สึกว่า มองไม่เห็นอนาคตอะไรเงี้ย ว่าจะลงเอยกับใครเนี่ย พอเขาได้เจอคุณเนี่ย เหมือนเขา สามารถรู้ทิศทางชีวิตของเขาเองเลยนะคะ ยิ่งถ้าได้เจอกันตัวเป็นๆนะคะ ถ้าคุณกับเขาได้เจอกันแล้วเนี่ย ยิ่งชัดเจน จะยิ่งทำให้อนาคตชัดเจน เขาจะเริ่มจริงจัง อาจจะเริ่มมองไปเรื่องของการลงหลักปักฐาน พัฒนาเรื่องความมั่นคงด้านการเงินนะคะ ชัดเจน คนที่รอคอยก็จะได้มาเจอกันนะคะ สัญญาณออกมาสวยมาก สัญญาณ5ไม้เท้า น่าจะเกี่ยวข้องกับการเตรียมเอกสารการเดินทางนะคะ เขาจะพูดคุยสื่อสารเจรจากับคุณแล้วพยายามเอาชนะหัวใจคุณนะ โอ้โห สัญญาณ6ดาบ ชีวิตของเขาจะเกิดการปรับเปลี่ยน มีการเดินทางนะคะ มีการเดินทางไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เขาน่าจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบเจอคุณด้วย ในบางคู่นะคะ คนคนนี้อาจจะพร้อมที่จะมาย้ายมาอยู่กับคุณนะคะ หรือว่ามีลักษณะของความสัมพันธ์ที่เดินทางก็ได้นะ เดินทางไปไปมามานะคะ จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่มั่นใจแล้วก็จะเริ่มลงหลักปักฐานนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณที่จะดำเนินต่อของคู่นี้นะคะ จะเป็นยังไง มาแล้ว โอ้โห 5ถ้วย มันเหมือนกับว่าอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนรอจังหวะเวลานะคะ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่ จะต้องมีการตัดสินใจทิศทางที่ชัดเจน พลังนี้เหมือนเป็นพลังของตัวคุณเลยนะ ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณมีคนหลายคนเข้ามาในชีวิต ในเร็วๆนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลุงซันต้านะคะ จะนำคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่โซเมทหรือคู่ทวินเฟลมของคุณนะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว คุณน่าจะต้องมีการตัดสินใจเลือก คุณอาจจะมองในอดีต เหตุการณ์ในอดีตเป็นครูก็ได้ช่วยในการตัดสินใจว่าเราจะก้าวไปข้างหน้ายังไงนะคะ คุณจะใช้หัวใจนำทาง คุณจะเลือกคนที่คุณรัก แล้วก็เลือกคนที่เขารักคุณ ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าคุณจะเลือกในทิศทางของความรัก เขารักคุณและคุณก็รักเขา โอ้โห สัญญาณ The Emperor ออกมาบอกว่าใช่เลยชัดเจนนะคะ เป็นคนที่มองความรักแบบจริงจังอะ่ะ เขากับคุณเนี่ยน่าจะรอคอยรักแท้คู่แท้นะคะ คนที่ใช่ไม่ว่าจะรอคอยนานแค่ไหน คุณก็พร้อมที่จะรออะ ถ้าเจอคนที่ไม่ใช่เราอยู่เป็นโสดแบบสวยๆหล่อๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ สัญญาณ The Emperor เลยนะคะ แต่พอเจอคนที่ใช่ปุ๊บ ก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตลงตัวชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ โอ้โห The Star ขึ้นมา ออกมายืนยันว่าใช่เลยนะคะ เหมือนเป็นพันธสัญญาใจ เหมือนเป็นคำมั่นสัญญานะของ Soulmate และ Twin Flame นะคะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าปาฏิหาริย์แห่งรักของคุณเนี่ย นั่นคือของขวัญของรางวัลที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ผู้อ่านเห็นสัญญาณของแรงอธิษฐานนะคะ การตั้งจิตอธิษฐานคุณจะได้รับพรนั้น อาจจะได้รับพรก่อนคริสต์มาสก็ได้ หรือว่าหลังเทศกาลก็ได้นะคะ ถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานอะไรไว้นะคะ เมื่อเข้ามาชมคลิปนี้แสดงว่าคุณจะได้รับพรนะ ออกมายืนยันว่าใช่เลย สิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้นะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ การเดินทาง การแต่งงาน การเริ่มต้นชีวิตใหม่ สัญญาณการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะปรากฏขึ้นนะ สัญญาณสวยมาก ออกมายืนยันนะคะ เด็กถือเหรียญ อะไรที่รอคอยนะคะ อะไรที่ต้องการความชัดเจน ผู้อ่านเห็นว่าจะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาในเรื่องความชัดเจนนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการพัฒนารูปแบบความสัมพันธ์ก็ได้ status ก็ได้นะ จากคนคุยก็จะเริ่มมีการจีบกันนะคะ เป็นแฟนกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นคู่มั่นคู่หมาย เป็นคู่แต่งงานนะ สัญญาณสวยมากนะคะ Lovers ขึ้นมาว้าวเลย ออกมายืนยัน ยังไงคุณก็จะได้เจอคู่นะคะ ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้คุณมีคู่นะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าคุณมีคู่ เป็นคู่แท้ของคุณด้วยนะคะ เป็นคู่คนที่ใช่ ผู้อ่านขอสัญญาณจาก Spirit Animal นะคะ อยากบอกอะไรสำหรับปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้บ้างนะคะ Love is all around ว้าว ความรักอยู่รายล้อมตัวคุณนะคะ ความรักจะอยู่รอบๆคุณ แสดงว่าตอนนี้คือใครคนนั้นพลังงานความรักของเขาโอบล้อมคุณอยู่ สัญญาณเนี่ยถ้ารู้จักกันมาก่อนบอกเลยว่าเขายังรักคุณเสมอนะคะ ถ้าหากว่าห่างหายกันไปหรืออยู่ไกลกัน เขารักคุณมาก และรักคุณเสมอ ความรักอยู่รายล้อมตัวคุณ และที่สำคัญสัญญาณเนี้ยยังบอกถึงการเจรจาสื่อสารกับใครที่เข้ามาในชีวิตเราก็ได้ อาจจะพบเจอคนใหม่ อาจจะมีหลายคนที่คุณเปิดใจพูดคุยนะคะ แล้วทุกคนก็หลงรักคุณ ความรักจะอยู่รายล้อมตัวคุณนั่นเองนะคะ พลังสัญญาณเนี่ยเหมือนเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องเลือกด้วยนะคะ สิ่งที่คุณเลือกจะนำปาฏิหาริย์รักมาให้ พลังงานดีมาก The miracles are endless ออกมายืนยันนะคะว่าปาฏิหาริย์รักครั้งนี้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เป็นอมตะนิรันดร์กาล เมื่อคุณได้พบเจอปาฏิหาริย์ครั้งนี้แล้ว แสดงว่าได้รับสิ่งที่ดีงามตลอดไปนะคะ ตลอดชั่วชีวิตเลย นี่คือพรในเรื่องของความรัก คู่แท้รักแท้จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ โอ้โห พลังสวยมาก Time to let go อะไรที่ไม่ work ก็ปล่อยไปนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ก็ปล่อยไป สิ่งที่ใช่จะเข้ามานะคะ ปลดปล่อยพลังงานลบๆออกถึงเวลาที่ต้องปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่ใช่ออกไป พลังงานออกมาแบบนี้นะคะ Lay a solid foundation ว้าว แล้วสิ่งที่มั่นคงจริงจังชัดเจนนะคะ จะเข้ามาทำให้คุณมั่นใจนะ พลังงานของปาฏิหาริย์รักครั้งนี้จะเป็นอมตะนิรันดร์กาลเลยนะคะ คู่แท้ของคุณกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว และจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต อย่างสวยงามนะคะ ลงเอยนะคะ ครองคู่กัน พบเจอกันแบบดีงามมากๆ สัญญาณใต้ไพ่นะคะ Transformation is beautiful ออกมาเลยว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงนะคะ โอ้โห ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีงามและสวยงามนะ คราวนี้ผู้อ่านอยากจะขอข้อความนะคะ ขอข้อความจากเขา5ข้อความนะ คนที่จะนำปาฏิหาริย์รักเข้ามาในชีวิตคุณ ปาฏิหาริย์ที่เป็นอมตะเลยนะคะ อมตะนิรันดร์กาล เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดเลยนะ Being yourself with grace soul เขาอยากให้คุณเนี่ยเป็นตัวคุณเอง สิ่งที่คุณเป็นทุกอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุด ยิ่งถ้าเขามีสัญญาณเป็นคู่ twin flame กับคุณ หรือว่าเป็นคู่ soulmate ของคุณเนี่ย แสดงว่าจิตวิญญาณของเขากับคุณน่ะมีแรงดึงดูดกัน เขารับรู้และสัมผัสถึงจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงถึงกันนะคะ นี่คือจิตวิญญาณที่ดีเยี่ยมที่สุด ดีงามและสวยงามที่สุด ขอให้คุณเป็นตัวของคุณเองนะคะ เขารักในตัวตนของคุณนะ คนคนนี้ ขอข้อความที่2นะคะ เขาบอกว่า very soon my honey ออกมายืนยันนะคะ TikTok แล้ว very soon ด้วยนะคะ TikTok ก็บอกแล้วว่าเวลาเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ที่รัก สัญญาณดีมาก ว้าวมาก You are my life คุณคือชีวิตของเขา ไม่มีคุณไม่ได้แล้ว เพราะคุณคือชีวิตของเขานะคะ I believe in you and our relationship ออกมาเลยว่าเขาเชื่อในตัวคุณ แล้วก็เชื่อในความสัมพันธ์ของคุณและเขามากๆ นี่คือแรงศรัทธา นี่คือความเชื่อที่ลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่เชื่อธรรมดานะ แบบเชื่ออินไปถึงจิตวิญญาณน่ะนะ พลังงานของเขาเนี่ยจริงจังมาก ข้อความสุดท้ายนะคะ Where have you been before we met each other? <laughs> เขาถามว่าคุณไปอยู่ที่ไหนมานะคะ ก่อนที่เราจะได้พบเจอกันนะ สัญญาณเนี้ยเหมือนทำไมเขาเพิ่งมาเจอคุณ หรือทำไมเขาเพิ่งค้นพบหนทางทิศทางที่จะมาเจอกันนะคะ ผู้อ่านเห็นว่าเขาคนนี้เมื่อเจอคุณแล้ว เขาจะไม่ปล่อยคุณไป เขาจะทำให้ช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้รู้จักกัน หรือได้มาลงเอยกันเนี่ย มีค่าที่สุด และจะเป็นปาฏิหาริย์รักแบบอมตะนิรันดร์กาลเลยนะคะ The Miracle are Endless ออกมาบอกเลย สัญญาณพลังสวยมากๆนะ ว้าวมากเลยค่ะ พรจากลุงซันต้ารอบนี้นะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วนะคะ โดยฉับพลันทันทีนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ